วิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของ USD CAD คู่สกุลเงิน USD CAD นั้นตลาดเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงนะครับ เราให้ความสำคัญกับโซนแนว ต้าน swing high โซนแนวต้านนั้นจะอยู่ที่โซนราคา หนึ่งจุดสามหกหกสี่หนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสามหกแปดสี่สาม กลยุทธ์ในการซื้อขายรอสัญญาณ retest ขึ้นทดสอบที่โซนแนว ต้าน swing high รอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว พี เอ Sell Sell กลับลงมาเก็บ ที พี ที่ราคา หนึ่งจุดสามหกสี่สองสอง ที พี ที่ สอง อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสามหกสามสองสาม Stop Loss นั้นอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสามหกแปดเก้าศูนย์ ชุดนี้นะครับเป็นแผนเทรดฝั่ง sell ในคู่สกุลเงินของ USD CAD